สวัสดีค่ะพบกับโฟกัสนะคะกับเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ค่ะอ้นศรีพรรณนะคะโผล่คอมเมนต์กลางไอจีของแจ๊คแฟนฉันค่ะหลังเกิดดราม่าเดือดชาวเน็ตจวกยับเลยทีเดียวนะคะว่าไร้มารยาทไม่ให้เกียรติปมที่พูดแทรกแจ๊คแฟนฉันนะคะขณะที่แจ๊คแฟนฉันเนี่ยกำลังดำเนินรายการอยู่ค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดสนั่น YouTube จนได้กับเทปย้อนหลังของรายการแฉที่ออนแอร์เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา โดยในวันนั้นมี 3 พิธีกร มดดำคชาภา แจ็คแฟนฉัน และน็อตวรลิศทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการแฉ และได้เชิญแขกรับเชิญ อย่างนิวเคลียร์หรรษา อ้นศรีพรรณ และเอกกี้เอกชัย มาพูดคุยในรายการ โดยในเทปรายการดังกล่าว มดดำได้ให้โอกาสแจ็คแฟนฉันทำหน้าที่เป็นพิธีกรหลักในการถามนิวเคลียร์เกี่ยวกับประเด็นดราม่าทั้งหมดก่อนหน้านี้ ทั้งเรื่องดราม่าไม่เลี้ยงลูก ข่าวมั่ว ดีเจเพชรจ้า ทุ่มสร้างบ้านใหม่ให้นิวเคลียร์หลังประกาศเลิกลา รวมถึงความสัมพันธ์กับอดีตสามีเพชรจ้า ซึ่งในระหว่างที่แจ็คกำลังทำหน้าที่พิธีกรรายการอยู่นั้น ด้านอ้นศรีพรรณมีการพูดแทรกและพูดขัดอยู่บ่อยครั้ง จนแฟนๆรายการเกิดความไม่พอใจอ้นศรีพรรณอย่างหนัก มองว่าพี่อ้นควรมีมารยาทและให้เกียรติพิธีกรคนอื่น เนื่องจากแจ็คกำลังถามคำถามนิวเคลียร์และไม่ได้ถามตัวเอง แต่ชอบแทรกและพูดขัดเหมือนเป็นการหักหน้าอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่นิวเคลียร์เต็มใจที่จะตอบคำถาม ซึ่งเข้าใจว่าสนิทกัน แต่มันต้องมีซีนให้กัน และให้เกียรติพิธีกรในรายการแฉนิดนึง ตลกได้ แซวกันได้ แต่มันต้องมีจังหวะระหว่างความสนุกสนานกับมารยาท มันเป็นเส้นบางๆ และเห็นหลายรายการชอบปั๊บตลอด หลังจากเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา เกิดดราม่าสนั่นชาวเน็ตไม่พอใจนักแสดงสาวอารมณ์ดีอ้นศรีพรรณปมพูดแทรกและพูดขัดนักแสดงพิธีกรสายฮาอย่างแจ๊คเฉลิมพลหรือแจ๊คแฟนฉัน ขณะทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการแฉสัมภาษณ์คุณแม่สุดสตรองอย่างนิวเคลียร์หรรษาอยู่นั้น พร้อมจวกยับควรมีมารยาทและให้เกียรติพิธีกรคนอื่น ล่าสุดในอินสตาแกรมของแจ๊คแฟนฉันโพสต์ภาพใส่ชุดเต็มยศในลุคของผู้บริหาร พร้อมข้อความว่า วันนี้เลิกงามยามดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยผู้บริหารแจ็คกำลังไปถ่ายเปิดออฟฟิศบริษัทอวยพรให้ผมด้วยนะคะพี่ๆติดตาม YouTube แจ็คแฟนฉัน และหลวงพ่อวราวัฒน์โพทอง มาทำพิธีทำบุญเปิดบริษัท YouTube แจ็คแฟนฉัน เอาบุญมาฝากครับ ท่ามกลางเหล่าคนในวงการอาทิดีเจภูมิใจตั้งสง่า ไอนภัชริน ลูกสาวนาคอม และนับฉัตรนันหลานสาวแพทณปภา เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก รวมถึงอ้นศรีพรรณที่ก่อนหน้านี้โดนกระแสดราม่าเดือด เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเช่นกันว่า แจ็คราบรื่นทุกเรื่องนะ
ก็เป็นคุณแม่
อาบค่ะ
อ้าวแล้วมึงเรียกเขาเป็นพ่อ แม่สิมึง
โอ้ยคำถามอะไรอ่ะ
เดี๋ยวสิให้กำลังใจเขาหน่อยให้โอกาสเขาหน่อยให้โอกาสเขาหน่อยให้โอกาสเขานิดนึง
คุณแม่ลูกหนึ่งที่ผ่านมรสุมมานะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่ผ่านมาเครียดไหมครับ
เลือกที่จะไม่ตอบก็ได้หรือตอบก็ได้หรือ
ต้องตอบครับเพราะว่านี่คือแฉครับ
แต่คำถามไม่น่าสนใจเลยนะคะ
อยู่กับใครประเด็นคืองี้คำถามคือจะถามว่าสร้างบ้านนี่อยู่กับใครอยู่คนเดียวหรือว่าอะไร
ยุ่งอะไรกับเขามันเรื่องส่วนตัวเขาเขาจะอยู่กับใครอะไรไงก็ไม่เห็นจะมีใครอยากจะรู้เลยว่าแกอยู่กับใครบ้าง
โอเคตอบให้
ผ่านค่ะคำถามที่3ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ร้อนแรงถึงอกถึงใจท่านผู้ชมกันไหมล่ะคะถ้ายังไงอย่าพลาดการรับชมรายการเล่าข่าวบันเทิงได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็น สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ